มาต่อกันที่การทดลองที่หกกันเลยครับ โดยการทดลองที่หกเนี่ย เราจะใช้อุปกรณ์ที่ประกอบไปด้วย มัลติมิเตอร์ ตัวต้านทานขนาด หนึ่ง เค โอห์ม ไฟ แอล อี ดี เบรดบอร์ด ถ่านไฟฉาย สี่ ก้อน แล้วก็รางถ่าน สอง อันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาหาค่า R รวมของวงจรกันก่อนเลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย อุปกรณ์แต่ละชิ้นจะมีค่าความต้านทานภายในของตัวมันเองอยู่ ทีนี้เราก็ต้องคิดค่าความต้านทานภายในของอุปกรณ์ชิ้นนั้นไปด้วย แต่ว่าในการทดลองนี้เนี่ย เราจะถือให้ค่าความต้านทานภายในของหลอด แอล อี ดี เนี่ย มีค่าเป็นศูนย์ เพื่อง่ายต่อการคำนวณนะครับ งั้นเรามาเริ่มหาค่า R รวมกันเลยครับ วงจรของเราเป็นวงจรอนุกรมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสูตรการหา R รวม R รวมของเราก็จะมีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แล้วก็บวก อาร์ สาม เราก็ดูว่า อาร์ หนึ่ง ของเรามีค่าเป็น หนึ่ง เค โอห์ม จริงๆแล้วเราต้องบวกด้วยความต้านทานของ แอล อี ดี ตัวที่หนึ่ง แต่ว่าในที่นี้มันเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่คิดนะครับ เราก็จะบวกด้วย อาร์ สอง อาร์ สอง มีค่าเป็น หนึ่ง เค แล้วก็บวกด้วยค่าความต้านทาน หนึ่ง เค โอห์ม ของ อาร์ สาม เพราะฉะนั้น R รวมของเราก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง เค บวก หนึ่ง เค บวก หนึ่ง เค ซึ่งก็มีค่าเป็น สาม เค โอห์ม นั่นเองครับ วงจรของเราเป็นวงจรอนุกรมใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็จำว่าเป็น I เท่า V แบ่ง เขียนไปข้างล่างว่าเป็นวงจรอนุกรม I เท่า V แบ่ง ก็คือกระแสในวงจรเนี่ยจะไหลเท่ากันทั้งเส้น เราก็จะมาหาค่ากระแสกันก่อนเลยครับ จากสูตรที่ว่า V เท่ากับ ไอ อาร์ เพราะฉะนั้นค่า I ก็จะเท่ากับ V ส่วน R V ของเราก็เราก็สามารถใช้ค่า V ในแหล่งจ่ายของเราได้เลยนะครับ ในที่นี้ก็คือ หก โวลต์ หารด้วย R รวม R รวมของเราที่เพิ่งคิดมาเมื่อกี้ก็เป็น สาม เค โอห์ม ก็จะเป็น หก หารด้วย สาม เค K ก็คือ สิบ ยกกำลังสาม ใช่ไหมครับ เลขหกกับเลขสามก็ตัดกันครับ สามหารหกก็ได้สอง อันนี้หนึ่ง มิล เอ่อ หน่วยกิโลอยู่ข้างล่าง ตีกลับขึ้นมาข้างบนก็กลายเป็นหน่วยมิลลินะครับ หรือว่า สิบ กำลังลบสามนั่นเอง เพราะฉะนั้น I ของเราก็จะมีค่าเป็น สอง คูณ สิบ กำลังลบสาม หรือเท่ากับ สอง มิลลิแอมป์นั่นเองครับ เราโน้ตว่า R รวมของเรา สาม เค โอห์ม และค่า I มีค่าเป็น สอง มิลลิแอมป์ โอเคครับ ต่อไปเราจะมาหาค่า V ที่ตกคร่อม อาร์ หนึ่ง บวก แอล อี ดี หนึ่ง อาร์ สอง บวก แอล อี ดี สอง แล้วก็ อาร์ สาม บวกด้วย แอล อี ดี สาม กันนะครับ โดยหาได้จากสูตร V เท่ากับ I คูณด้วย R กระแสของเราก็คือ สอง มิลลิแอมป์ใช่ไหมครับ ก็เป็น สอง มิลลิแอมป์ คูณกับ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ของเรามีค่าเป็น หนึ่ง เค ก็จะได้เป็นหน่วยมิลลิกับหน่วย K ก็ตัดกันนะครับ ก็จะได้เป็น สอง สอง โวลต์ ขยับมานิดนึงนะครับ เป็น สอง โวลต์ เดี๋ยวพี่ขอทดข้างบนนะครับ เอ่อ V ที่ตกคร่อม อาร์ สอง V เท่ากับ ไอ อาร์ I ก็คือ สอง มิลลิ คูณกับ อาร์ สอง อาร์ สอง ของเราเป็น หนึ่ง เค ใช่ไหมครับ ก็เป็น หนึ่ง เค คูณกันก็ได้เป็น สอง เท่ากัน เพราะว่าหน่วย K กับหน่วยมิลลิก็ตัดกันไป ก็ได้เป็น สอง โวลต์ V ที่ตกคร่อม อาร์ สาม บ้าง ก็เป็น V เท่ากับ ไอ อาร์ I คือ สอง มิลลิ R ของ อาร์ สาม ก็เป็น หนึ่ง เค ก็ได้เป็น สอง เช่นกัน ก็เขียนว่า V ที่ตกคร่อม อาร์ สาม ก็เป็น สอง โวลต์ บรรทัดต่อมาเราก็หา I แต่ว่าเรา I เนี่ยมันเป็นวงจรอนุกรมใช่ไหมครับ แล้วเราก็หามาแล้วว่า I ที่ไหลผ่านทั้งวงจรเนี่ยคือ สอง มิลลิแอมป์ เราก็เขียนไปเลยว่าเป็น สอง มิลลิแอมป์ สอง มิลลิแอมป์ แล้วก็ สอง มิลลิแอมป์ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันเลยนะครับ โดยเราจะใช้ตัวต้านทาน หนึ่ง เค โอห์มจำนวน สาม ตัว แล้วก็ แอล อี ดี จำนวน สาม ตัวครับ โดยเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยมาต่อเป็นวงจรอนุกรมกัน เริ่มจากเสียบ R ตัวแรกลงไปใน Breadboard เลยครับ ทีนี้ต่อมาเราก็ใช้ แอล อี ดี ของเรา แอล อี ดี เนี่ยมีสองขาใช่ไหมครับ ขายาวคือขั้วบวกและขาสั้นคือขั้วลบ เอ่อใช้ขายาวซึ่งเป็นขั้วบวก ต่อเชื่อมกับ อาร์ หนึ่ง ครับ แล้วก็ใช้ขาสั้นหรือว่าขั้วลบเนี่ยจะมาเชื่อมกับ R ตัวต่อไป เราก็ใช้ อาร์ สอง มาต่ออนุกรมกับตัว แอล อี ดี แล้วก็ อาร์ หนึ่ง นะครับ โดยเราจะเชื่อมที่แถวแนวตั้งเดียวกันกับขาขั้วลบของ แอล อี ดี นะครับ ในลักษณะนี้ ต่อมาเราก็ใช้ แอล อี ดี ซึ่งในวงจรคือ แอล อี ดี สอง ใช้ขายาวขั้วบวก เชื่อมกับแถวแนวตั้งเดียวกัน หรือก็คือจุดจุดเดียวกัน กับขาของ อาร์ ที่สองนะครับ อาร์ สาม ก็เช่นกัน ให้ขาของ อาร์ ที่สามเนี่ย เสียบเข้ากับแถวแนวตั้งเดียวกันกับขาของ แอล อี ดี ตัวที่สองนะครับ แล้วเราก็เหลือ แอล อี ดี ตัวตัวสุดท้ายนะครับ ใช้ขายาวก็คือขั้วบวก เชื่อมกับขา R ตัวที่สาม แล้วก็ใช้แล้วก็ขาสั้นหรือว่าขั้วลบเนี่ย มาต่อเข้าอีกจุดจุดหนึ่งนะครับ พอเราต่อวงจรอนุกรมเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเชื่อมแหล่งจ่ายกันนะครับ โดยการเชื่อมแหล่งจ่ายกันเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีจุดสังเกตนิดนึง เดี๋ยวเรามาทำกันพร้อมกันนะครับ เราจะใช้สายสีแดง ก็คือขั้วบวก เชื่อมกับขา อาร์ หนึ่ง ขาแรกของ อาร์ หนึ่ง นะครับ และทีนี้เราก็จะใช้สายสีดำเชื่อมมาที่ตรงจุดพักไฟนะครับ ยังจำได้ใช่ไหมครับว่า จุดพักไฟเนี่ย แถวแนวยาวแนวนอนเนี่ยทั้งแถวจะถือว่าเป็นจุดๆเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่างถ้าเกิดเสียบตรงเส้นนี้ เส้นแนวยาวตรงเส้นนี้ทั้งแถวก็จะถือว่าเป็นเส้นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่ก็จะใช้สายสีแดงของอีกแหล่งจ่ายหนึ่งนะครับ มาเชื่อมข้างๆกับ สายสีดำที่เราต่อเมื่อกี้ แล้วก็สุดท้ายสายสีดำนะครับ เราจะมาเชื่อมที่ขาขั้วลบของ แอล อี ดี ตัวที่สาม ทีนี้ไฟก็ติดแล้วครับ ต่อมาเราจะใช้มัลติมิเตอร์วัดค่าความต่างศักย์ที่ตกคร่อม R แต่ละตัวนะครับ ตอนแรกมาอยู่ที่ off ใช่ไหมครับ เราก็อย่าลืมปรับมาที่ สิบ ดี ซี วี เพราะว่าเราจะวัดความต่างศักย์ที่ตกคร่อม อาร์ หนึ่ง แอล อี ดี หนึ่ง กัน เริ่มกันเลยนะครับ เราจะใช้สายขั้วแดงจิ้มที่ขาแรกของ อาร์ หนึ่ง และใช้ขั้วสีดำซึ่งคือขั้วลบ เชื่อมกับขาที่สองของ แอล อี ดี ตัวที่หนึ่ง ขานี้นะครับ แล้วเราก็ทำการอ่านค่าครับ อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด โวลต์ครับ เราก็วัดตัวต่อไป ใช้สายสีแดงจิ้มที่ขาแรกของ อาร์ สอง ใช้สายสีดำจิ้มที่ขาที่สอง หรือว่าขาขั้วลบของ แอล อี ดี สอง นะครับ ได้อยู่ที่ สองจุดแปด โวลต์ แล้วก็วัดคร่อม อาร์ สาม แอล อี ดี สาม ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะได้เป็น สองจุดแปด โวลต์เท่ากันครับ เรามาวัดค่า V รวมของวงจรกันครับ โดยเราจะใช้สายสีแดงจิ้มที่ขาแรกของ R ตัวที่หนึ่ง และใช้สายสีดำจิ้มที่ขาที่สองของ แอล อี ดี ตัวที่สามครับ แล้วก็อ่านค่าบนมิเตอร์ก็จะได้ว่า V รวมของวงจรก็จะมีค่าเป็น เจ็ดจุดหก โวลต์ครับ เมื่อเราวัดค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการบันทึกค่าลงไปในตารางได้เลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหาค่า I ของวงจรกันนะครับ จะหาได้จากสูตร I เท่ากับ V ณจุดนั้นหารด้วย R ณจุดนั้น มาหาของ I ที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง แอล อี ดี หนึ่ง กันนะครับ V ณจุดนั้นก็คือ สองจุดแปด โวลต์ ที่เราเพิ่งวัดมา หารด้วย R ณจุดนั้นก็คือของ อาร์ หนึ่ง ซึ่ง อาร์ หนึ่ง มีค่าเป็น หนึ่ง เค โอห์ม หนึ่ง เค เนี่ยอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตีกลับขึ้นมาข้างบนก็จะมีมีหน่วยเป็นมิลลิ สองจุดแปด หารหนึ่ง ก็ได้ตัวเดิม เพราะฉะนั้น I ที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง แอล อี ดี หนึ่ง ก็จะมีค่าเป็น สองจุดแปด มิลลิแอมป์ครับ ตัวต่อมาครับ V ณจุดนั้นก็คือ สองจุดแปด หารด้วย อาร์ สอง อาร์ สอง เราก็มีค่าเป็น หนึ่ง เค ก็จะได้ค่าเท่ากันคือ สองจุดแปด มิลลิแอมป์และตัวสุดท้ายครับ V ที่ตกคร่อม อาร์ สาม แอล อี ดี สาม มีค่าเป็น สองจุดแปด โวลต์ หารด้วย R ณจุดนั้นก็คือ อาร์ สาม อาร์ สาม มีค่าเป็น หนึ่ง เค คำตอบของเราก็จะจะกลายเป็น สองจุดแปด มิลลิแอมป์ครับ ตัวต่อมาที่เราจะหาคือค่า P หรือว่ากำลังไฟฟ้านะครับ โดยหาได้จากสูตร P เท่ากับ I คูณด้วย V I เรารู้ค่าแล้ว V เราก็รู้ค่าแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหา P ของ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ได้นะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ I I คูณด้วย V I ที่เราหามาเมื่อสักครู่นี้ก็คือ สองจุดแปด มิลลิแอมป์ คูณกับค่า V ค่า V ที่ตกเข้ามา อาร์ หนึ่ง ก็คือ สองจุดแปด โวลต์ใช่ไหมครับ คูณกัน สองจุดแปด คูณ สองจุดแปด ก็จะเป็น เจ็ดจุดแปดสี่ แล้วก็มิลลิของเราก็ติดไว้ก็เป็นมิลลิ หน่วยของ power หรือก็หรือว่ากำลังไฟฟ้าเนี่ยมีหน่วยเป็นวัตต์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ก็จะได้เป็น เจ็ดจุดแปดสี่ มิลลิวัตต์ ตัวต่อมา I ก็คือ สองจุดแปด มิลลิแอมป์ ที่เราเพิ่งคิดข้างบน ตัวนี้นะครับ คูณกับ V ที่เราทำการวัดก็เป็น สองจุดแปด เท่ากัน ค่าก็จะออกมาเป็น เจ็ดจุดแปดสี่ มิลลิวัตต์ ตัวสุดท้ายครับผม I ที่เราทำการหาค่ามาก็เป็น สองจุดแปด มิลลิแอมป์ คูณกับ สองจุดแปด โวลต์ ค่าก็จะออกมาเป็น เจ็ดจุดแปดสี่ มิลลิวัตต์ครับ สุดท้ายเราก็เหลือหา I รวมของวงจรใช่ไหมครับ ซึ่งวงจรของเราเนี่ยเป็นวงจรอนุกรม เราจำว่าวงจรอนุกรม I เท่า V แบ่ง เพราะฉะนั้น I ที่ไหลในวงจรเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากันทั้งเส้น ซึ่ง I ที่เราทำการคำนวณเนี่ย เราก็ได้ว่า I รวมจะมีค่าเท่ากับ สองจุดแปด มิลลิแอมป์ไปเลยครับ ก็คือค่า I ที่เราหาค่ามา ตรงนี้นะครับ เรามาดูคำถามท้ายการทดลองกันเลยนะครับ ถ้าหากเราดึง แอล อี ดี ตัวใดตัวหนึ่งออกไปเนี่ย ไฟของ แอล อี ดี ที่เหลือจะดับหรือเปล่า เพราะเหตุใด น้องๆคิดว่าหลอด แอล อี ดี ที่เหลือเนี่ยจะดับหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันที่วงจรของเรากันนะครับ วงจรของเราเป็นวงจรอนุกรมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวต้านทานกับหลอด แอล อี ดี ก็จะต่อกันด้วยสายไฟเส้นเดียวกันในลักษณะนี้ครับ ถ้าหากเราดึง แอล อี ดี สักตัวหนึ่งออกเนี่ย อย่างถ้าพี่ดึง แอล อี ดี ตัวที่หนึ่งออก ก็จะทำให้วงจรเนี่ยขาดใช่ไหมครับ จึงทำให้กระแสไฟเนี่ยไม่ไหลในวงจร และทำให้หลอดไฟดวงอื่นๆไม่ติดนั่นเองครับ เราก็ตอบได้แล้วว่า ถ้าหากเราดึง แอล อี ดี ตัวใดตัวหนึ่งออกไป จะทำให้วงจรขาด จึงทำให้ กระแสไฟ ก็คือกระแสไฟฟ้า ไม่ไหลในวงจร และทำให้ หลอดไฟดวงอื่นไม่ติดนั่นเองครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์จากการทดลองกันเลยนะครับ เรามาลองดึง แอล อี ดี ตัวที่หนึ่งออกนะครับ แล้วสังเกตดูว่า แอล อี ดี ดวงที่เหลือเนี่ยจะยังติดอยู่หรือเปล่า เราจะดึง แอล อี ดี ตัวที่หนึ่งตัวนี้ออกนะครับ สังเกตว่าเมื่อเราดึง แอล อี ดี ตัวนี้ออกเนี่ย จะทำให้วงจรของเราเนี่ยขาด ทำให้กระแสไฟเนี่ยไหลไปหา แอล อี ดี สอง กับ แอล อี ดี สาม ไม่ได้ ถ้าหากเราต่อกลับไป ก็จะทำให้ไฟดวงอื่นติดกลับมานะครับ แล้วถ้าหากเราดึง แอล อี ดี สาม ออกล่ะ ก็จะทำให้ แอล อี ดี ดวงอื่นดับเช่นกันครับ เพราะว่าสังเกตว่า ขาที่ต่อกับ ไฟเลี้ยงลบเนี่ย เราไม่ได้ต่อกับอะไรไว้เลย ทำให้วงจรของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์ ก็เลยทำให้ แอล อี ดี ดวงอื่นดับไปด้วยครับ